ไง
ใช่
ไง
ใช่
หนาแค่ไหนกันเชียว
สี่คน หายมาสี่คน
ตาหน้าเลยเอาไปสี่คน
ได้ได้
อืม
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
หยุดเลย เกมนี้เกมไวไหมเดี๋ยวรีบแจกแล้วก็ไปเอาหมอกมา
อย่าพึ่งนะแรงยีรถเราเบาๆเราเดี๋ยว
เอา ก็บอกว่าอยากเอาหมอก
อืม หมอกหนาไง ทานทรมานฟาร์มโควิดเอ้ยโควิน
ฟาร์มนี่มันมีอยู่จริง
นั่นน่ะสิพี่
เอ้ยใครเดินใครวิ่งใครปันน่ะฉัน
ทำกู
ผม
เห็นน่ะ
ฉัน
ไอเนส
ฉันเองฮะ
อืม
มีเนสด้วย
มา
ใช่เรียกไปหมดเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ตัวอะไรเรา
ฮ่าคนกระโดด
ดูนะดูนะครับว่าใครจะเป็นคนโชคดีนะครับที่ว่าได้เจอฆาตกร โอเคกูว่ากูแหละ
โดดไปก็ไร้ความหมายสินะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขวานขวานขวาน
โอเค
แอกแอก
ขวาไรขวาไรขวาไร
แอกแอกปลาขวานปลาขวานปลา
ขวานอะไรขวานอะไรเย็นๆขวานอะไร
แอกแอกอิทอันเดอร์แอทแทก ไง เฮ้ยจะล่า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 
ขวา อ้าว ตามหากูด้วย
ไอ้ตอนมันเอาผมมันเอาผมมันเอาผม
มันซัพพอร์ต
เออแน่ลบหนึ่งว่ามา
ไปหาเครื่องปั่น
นี่นี่มีมอสปั่นอยู่ในโดมมอสมอสปั่นอยู่ในโดมมอสปั่นอยู่ในโดม
ได้
อุ้ย
อ่าสวัสดีไอ้หนุ่ม
หาย สวัสดีพี่
ดีสวัสดีสวัสดี
ช่วยกัน
เรามีเหยื่อล่อหนึ่งคน
อุ้ยลบหนึ่งว่ะ
ต้องอัดสู้ๆนะมีไม้เยอะเลย เต็มที่
ถือไม้ซะสิถือไม้ซะสิถือไม้ซะสิโอเค
โอเคเครื่องต่อไป
สวยพี่เอาไปดี
ไหนบอกนั่งสองแถว
เอาไปดีพี่เอาไปดี
ไปอ่ะ
อ่า ตากล้องคือเขาเองที่รัก
เฮ้ยเหี้ยอัดอยู่แล้วนี่
แอะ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  ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่
ตากล้องอาชีพไง
ได้อยู่พี่ได้อยู่เอ้ยเอ้ย โดนหนึ่งครั้งว่ะ
ไม่โดนนะนะ มามอนมาปั่นเราก็
โอ้ยเด็กเคี้ยดิ
ไม่แข็งกดสามร้อยไหม
เขาทำวิดีโอเก็บไปเที่ยวอ่ะ
มา
ยาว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 
ตัดต่อวิว
ต่อวิดีโอ
วิว
วิ่ง
นั่นแหละ
อะไรก็ได้
วิ่งวิ่งวิ่ง
มีช็อตหนึ่งโคตรสวยเลยตอนถ่ายตอนเนี้ยสวยมากแล้วก็มีช็อตหนึ่งนะเข้าไปข้างในนี่มีช็อต
เฮ้ยโดนว่ะ
เอ้ยมันเป็นอะไรกับกูวะด้า
เนี้ยคัตซีน สวยมาก
อุ้ยเหี้ยเป็นอะไรกับกูวะด้าเอ้ย
เหี้ย
มอส skill check ไม่มาเลย
ไม่เป็นไรมีประกันเสียงเธอดีกว่า
ใช่เสียงเขาอีกอะ
มันเงียบจังวะ
อันนั้นแน่ไอ้สัตว์
ใส่หูฟังเลย
ไอ้เนี่ย
อันนั้นแน่ละอันนั้นแน่เวน
มันที่สวนอ่ะมันเงียบ
ใช่เพราะตอนนั้นไป
เรื่อย
คนไว้ช่วงช่วงเขาก็เรียนเนาะ
ไม่มี
อืม
แล้วก็ขอขอเวลาครูไป
skill check เลยอ่ะ
ได้กี่เครื่องแล้วทุกคนได้กี่เครื่องแล้วทุกคนได้กี่เครื่องแล้วทุกคน
หมดแล้วกูแยกหมดแล้ว
ได้กี่เครื่องแล้วทุกคน
มันไม่ได้เหยียบเพื่อน
เร็ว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 
เฮ้ย
โอ้
อีกเครื่องนึงอยู่ไหนเอ่ย มอสเจอโทเทมทำลายด้วยนะอย่าลืม
เออ
อะไรเนี่ย
ไอทีว่าโตเทม
น่าจะมี
อะไรเนี่ย ห้า ก็ได้อยู่อะ
ปั่นไปเลยนะ เดี๋ยวทางนี้หาทำลายโทเทมอยู่
โอ้
ไม้ทั้งหมดของของน้องอัดเล่นเลยน้อง
โอ้โห
ตอนของเก่าทั้งหมด
อ่ามันหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ
ไม่รักไม่รักเอาพี่ที่รัก
อ่า
หลุดแล้วนะ
อ่า แล้วมายิกกูอะ
โอ้ย หาสี่เครื่อง
โอ้โหตีไม่โดนหรอกตีไม่โดนหรอก
เครื่องอยู่ไหนวะ
เออข้างข้างบ้านอันนี้อ่ะข้างบ้านเหลี่ยมอ่ะ
อะไรที่นั่น
หาเอ้ยยาวๆเลยไหมล่ะมึง
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วมีคนปั่นข้างบ้านลูกเต๋านี่อ้าว
อ๋อ
มาเล่นบนรถใหญ่กับฉันไหมไม่นะ
คอนเทนต์
ว่าทำอะไรไป
สายสายไม่ได้เสียบ
ใช่ใช่ใช่
ยี่คอนเทนต์เนี่ยเป็นไรมึงเมื่อกี้
มันขึ้นไม่เป็นเลย อ้าวไม่เอากูแล้วอะ
อามันมา อามานะ
โอ้ทำไมเป็นกูล่ะ
มันหนึ่งเชาะ
เฮ้ยกระต่าย
ไม่กระต่าย
ยืนบนกองฟางเนี่ย
ห้า
กระต่าย
อ๋อยัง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 
มันไม่เห็นกูจริงเหรอ
นี่มันวนอยู่กับบ้านลูกเต๋าอะ
เฮ้ยมันวนกับพี่อาร์มนี่หว่า
อ่าเยี่ยมแม่
เออมันวน
อ้าวไม่เห็นกู
เออ
อ้าว
เอาวนอยู่ในนั้นอีกก็วนกันต่อไป
ไม่เห็นกูกูออกแล้วไงเนี่ย
ไอเด็กเคียนี่
ไม่มึงมาดูที่รถเกียนไป
อ้าว ออกแล้ว
ไหนปั่นไฟอยู่เห็นไม่เห็นทีไม่เห็นมุมรถเคนเดี๋ยวนะมอด
ก็ต้องมาดูไอ้คนไอ้เหี้ยเลย
เฮ้ยมันไล่ผมอีกแล้วไอ้ เย้ย
กูรู้สเต็ปจุกแล้วเว้ย
อ๋อแหละ ตำเปลือ
มาดูมาดู มึงไง
ไปไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องระเบิดแล้วเดี๋ยวอ่ะ
ฮ่าฮ่าตัวยิกกันเดียว
กูอยู่เนี่ย เอาหา
หน้าเครื่องระเบิดเรา
มึงกองฟางดิเบส
แบบมอดสถานการณ์ตอนนี้ไม่ไม่สงบว่ะเพื่อน
อืม
ไม่สงบเลย
เฮ้ยแม่งเจอเจอเจอผมเจอ เอาเหรอ
อ่ะเออ
เอ อวืดไปดิ
ออกมาจาก
ไอ้ป่า
โดนโดน
เสียง
เออ
โดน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 
เออโดนโดน
ขำไม่เน้นไม่ใช่มุมก็ไม่ดีนะขำไม่เน้น หาทำที่หมาย
ไปปั่นเสร็จแล้วทุกคนปั่นเสร็จแล้วทุกคน
เฮ้ยมันง้างเบสระวังระวังมันดัก
พี่จะอย่าเจ็บนั่นแหละ
เอออย่าแบบเพื่อนกูพุ่งเลย
พุ่งเกินพุ่งเกิน
อืมโคตรไกล
อ่าใครวะนะพี่ใครพี่ขาพี่พาใครมาด้วยพี่เบสพาใครมาด้วยพี่
หายแล้วกระต่ายเอาผม
ไหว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 
ยา
อุ้ย
อ๋อโดนหัว
อุ้ย โดนหัว
ให้กูยืนมองทุกคนอยู่บนนี้คนเหี้ยเลย
เปิดตู้เร็วเปิดตู้
เออเปิดประตูเปิดประตูเร็ว
ให้กูเป็นทุกอย่างเลยเหี้ย
ไปดาพี่บอส
ไอ้กระต่าย
หินหินหิน
เอ้า
ปัจจุบันไหนกันนะ
เอ้ามันไม่เอากู เหี้ย คือมึงยืนมองกูแล้วมันก็วิ่งหนีไปเลยไม่หาไม้พวกมึง
อ่ะเอากูไอ้เหี้ย
เออ
น้องอาจเปิดประตูเลย
อื
โอเคพี่โอเค
ม
ปืนทางไหนวะ
อ่ะอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรเล่นเลยอยู่
ไม่มีพี่ผมเล่นหมดแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันเติมกระสุนมันเติมกระสุน
เปิดได้อยู่
เดี๋ยวแล้วนั่นเดี๋ยวนั้นเจ็ดแล้วนะจ๊ะ
พี่ยามเขาอยู่ตรงไหนวะน่ะ
ให้กูเปิดเลยไหมหรือว่าเก้าเก้า
เปิดเลยเปิดเลย
ไอ้เหี้ยแม่มาไหม
มันเจอบอกว่าเปิดเลยเปิดเลยประตูนั้นอ่ะ
สวย
อ่ะคนละบ้านกันเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยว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  โอ้โห เออ
เออ
เปิดก่อนเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนพี่ cover ให้พี่ cover พี่ cover
cover you cover me
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแสบตา
รู้จักเด็กสองคนนั้นไหมอ่ะไปสัมภาษณ์เขา
แสบตา
รู้จักเอาไอ้เน็ตเตรียมมาเตรียมเตรียมเตรียม
แสบตาโอ้ย อย่ามาแสบตาไว้พี่
เร็วมากเร็ว
ไอ้มอนฆาตกรแรงยี่สิบเจอได้ไงวะ
เร็วมากเร็ว เร็วมากเร็ว
เฮ้ย
เร็ว คิวกูก่อน
killer rank อะไรวะ rank ยี่สิบอ่ะ
เออ เรามัน
โอ้
กูว่าแม่งมันมีทุ่งแน่เหี้ยแบบไอ้พวกแรงเขียวแรงม่วงแรงแดงมาจาก
ขวานนะ
อืม
ไหน
เออมันต้องงงอ่ะ
พุ่งเกินอะไรอย่างงี้ ไป
ลองขวานบินนะ
โดนมาโดนหัวพยายามท้อเดียวเว้ยเหี้ย
เดี๋ยวดูดิ killer killer เอา perk อะไรมาอยากรู้ โอ้โหอย่างกาก
เฉย เราเจอเราเราเจออะไรวะพี่ เราเรา
อย่างกา
เราเจอแรงอะไรวะพี่
ไม่เกิดไม่ไม่ได้เตรียมมาแล้วอยู่ดีก็ไปถามเขาอย่างนั้นนะฮา
แรงยี่สิบ
ยี่สิบเบอร์โอ
เลยนะ
แรงยี่สิบเออ้โคตรขี้เกียจเลยหลุด
บอลไป ไปไป
ไกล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 
หมอเราเต็มไฟหมอเราเต็มไฟ
เปิด
ไม่ใช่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 
ไม่ได้แม่
แมวมาแมวมา
ไม่ใช่
อ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
อ่ะกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วพีระมิดพีระมิดไอ้เหี้ยกูเห็นแล้ว
กูเห็นแล้วว่าไกล ไกล
ไอ้ยะ
เออมันมีตัวเต็มไฟนะ
อ่าแล้วไม่พบกู
มันมีตัวเต็มไฟมีตัวเต็มไฟมีตัวเต็มไฟ
เออ
ตัวเดียวไปเครื่องปั่นไฟเครื่องแรกปั่นได้นะแต่ว่า
นัดกันสองอัน
ตัวเต็มข้างปั่นอ่ะ
ถ้าทำได้ก็ดีถ้าทำลายได้
ใช่หาอยู่ นี่โดน
ชิบหายทุกคน ชิบหายทุกคน
วิ่งหา
มอสโชว์ศักยภาพแรงหนึ่งโชว์
ชิบหายทุกคน
วิ่ง
ศักยภาพแรงหนึ่ง
วิ่งหาโดเทมแบบนึง อุ้ย พี่ไปตรงไหนพี่เพชร
อ่าปั่นอยู่ที่เป็นบ้านที่เป็นศาลาเล็กๆอ่ะ
โอเคเห็นละเห็นละ
เฮ้ยกูจะแตกแล้ว ไม่จริง
อ่า
บรรดาพี่บอด
เดี๋ยวหา ก่อน
กูจุกมาทั้งหมดเลยที่ไม่มีไม้เลยนะนี่ ดีได้เท่านี้แหละเออกูจับตัวเปล่าๆเลยเนี่ยได้แค่นี้แหละ
เอาจริง
โอเคพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่สุดแล้ว
พี่ยามพี่ยาม
ไม่ไปไหนหมดวะทางนั้น
สุดยอดมากแล้วคุณเพื่อน
พี่ยามไปช่วยอยู่ไม่เป็นไร
เจ็ดสิบสองก็แล้วหมุนตัวข้ามมาต่างก็แล้วได้เท่านี้ จิบแม่งมันถีบบ้านก็ไปเลย
เดี๋ยวผมวิ่งหาโทเทมไฟพัง
ไม่ช่วยเลยเขาไม่เฝ้าแล้วเขาไม่เฝ้าแล้ว
ตามไป
ดิ้นอย่าดิ้นมอสดิ้นเสียสเต็ก
เออไอ้เหี้ยนี่หลุด
ไอ้ยมาเอามามันเอาผมอยู่มันเอาผมอยู่ช่วยมอสเลย
อย่า อย่า อย่าทำอย่างนั้นไอ้ดุม
อยู่เลยอยู่เลยตรงนี้แหละ กลางดงเลยชอบ
ที่โล่งเลยนะ
เขาเดินอยู่ไหนวะ
มอสอยู่เครื่องหนึ่งใกล้ๆอ่ะจะจะเสร็จแล้วแต่ว่ามันโดนหักไว้เมื่อกี้
อ่าพี่เบสพี่เบสกูโดนแล้วพี่เบสกูโดนแล้ว
เออพี่แวน กลิ่นไม่ธรรมดาเลยนี่
เว้ยไปเห็นพีระมิดมึงเอาเหรอ
<laughs>
พิซซ่าตัวเองพิซซ่าพิซซ่า
โอเคพิซซ่า
พิซซ่า
อืม แป้งหมกไข่แป้งหมกไข่
แล้วทำไมเครื่องมันโหดกว่านี้นี่โทเทมอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนโอ้โหพีระมิดมึงไม่ธรรมดาขังกูขังล้าง โอเคผมไปล้างแล้วทุกคน
เดี๋ยววะมันพาไปไปส่งไหนวะ
ห้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หลังกู
ประมาณอะไรประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นให้
ส่งผิดที่แล้ว ส่งมาที่กูงั้นเลย
เออ
ฉันอยู่ในรางฉันอยากไปไซเลนฮิล
ไซเลนฮีน
อ่าฮะ ช่วยกูดอก
อีมิน
ช่วยกูอ่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วกูกูยอมกูยอมเจ็บเลยนะเนี่ย
สวยพี่
เฮ้ยอาร์มมามาที่อันนี้ได้ไหมที่เบสโดนขังเมื่อกี้มันมีเครื่องอยู่
กำลังไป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 
จากนั้นจะไม่ค่อยดีอะ
ใครเขาทำอะไรกันวะเนาะ เออ
โอ้
อืม
ก็จริงนะ
โอ้ย
ทำไมผมได้รับภารกิจ
กูกูบอกพ่อไม่แม่นะไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็นดิ
อะไรของมึงอะไรของมึง
ตรงนี้มันข้าม แต่ตรงนี้ข้ามได้
เกียไม่มีโรเดียมไฟปั่นไม่ได้อ่ะ
เตรียมแผน
กูพ่อมีแม่กูมีพ่อมีแม่นะมึง
ได้เลยนะโทเทมไฟไม่เท่าไหร่นะขั้นแรกปั่นเลย
ขั้นแรกเหรอ
กูเตรียมกูเตรียมที่จุกเรียบร้อยแล้วเบสมึงเตรียมยังวะ
ก็อัดปั่นได้เลย มีแล้วของกูเดี๋ยวอ่าฮะ
นี่ไง อ่าเฮ้ย มึงเอาเฟิงมินมา
อย่ากู
ไม่
กูมีพ่อมีแม่นะมึง
เออใจเย็นใจเย็น
พ่อมีแม่ แล้วเหมือนจะหลุดว่ะเหมือนจะหลุดว่ะเหมือนจะหลุดแต่ก็ไม่หลุดแต่ก็ไม่หลุดเหมือนจะหลุดแต่ก็ไม่หลุด
หลุดจริงหลุด หลุดจริง
ไออาร์มเจอโทเทมตรงไหนนะ
อ่ะประเด็นนะประเด็นจะจับอะไรแต่แถวแถวปราสาทอะลองหาดีๆ โอ้ ผ่านหมดเลยเด็กเหี้ย
วัดเรลตอรี่ไปเสร็จแล้วนะ
<laughs> รอก่อนรอก่อนพี่รอก่อน
จุกอยู่จุกเล่นแบทเอลทีอยู่เล่นแบทเอลทีอยู่
พี่ได้แมนไหนนะ
เออ
โอเค
แบทเอลทีไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเหี้ยลวดมันอยู่นานนะ
กูรู้เลยเฮีย
ไม่ไหว มันอุ้มกูแล้วมีเอ็นเต็มหัวเลยเหี้ยเอ็นที่หัวว่ามันมีเอ็นที่หัว
เอ็ดที่หัว
เอ็น
เฮ้ย
บาท
ที่หัว
ก็เสร็จแล้วพี่มอสก็เสร็จแล้ว
อย่า
ลวดหนามมันวางแบบเป็นทางยาวเลยเหี้ย
คนปั่นไฟกันสองคนกำลังไปหาคนปั่นไฟกันสองคน
ต้องทานต้อง
อยาก
วิ่งไปช่วยอาร์ม
ทาน
ทันอยู่แล้ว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 มึงมาเลย
ไปช่วยอาร์ม
เฮ้ยโอ้ย
เด็กเชี่ยมึงมา
เรากำลังวิ่งไปช่วย
คนเต็มที่เลยคน
กำลังไปช่วยอาร์มกำลังไปช่วยอาร์ม
ข้ามาเพื่อน
น้องอ่านมาแล้วเหรอลุมฮิวเลย
มาแล้ว จอนี้แหละในขณะนั้นเองเว้ยพี่มาจุกอยู่เหรอ
โอ้ตันหน้าไปหนึ่งทีอ๋อ
อืมสดชื่น
เออหิวเร็ว
หวาน
อื
มาก
ชื่นลื่นลม
ม
หิวเร็วมากหิวเร็วมาก หิวเร็วมาก
ประเด็นคือโดนแทงที่อกไงมันไปดูหลังละ
โฮลี่ชีต
นั่นน่ะสิ
มากูแล้ว
นี่นี่มีเครื่องนึงใช่เหรอ
ใช่เออใช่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 ให้เก้าให้เก้าให้เก้า
ไหนวะ ไปไปไป
มันเห็นกูได้ไงกูใส่แอบในตู้
ไอ้จุ่มไหมจุ่มไหม
ไปไปช่วย
นั่นแหละ
จุ่มไหม มา พี่ยามพี่มาเลย
มอนไม่ต้องกลัวกูมาแล้วเว้ยเพื่อนอดทนแป๊บนึง
มาไหนมา
กูไม่น่าแอบในตู้เลย
อืม
อ่า
เออ
อ่า
อดทนแป๊บนึงมอสเบสมาแล้วเว้ยเพื่อน
เราสองคนกำลังปั่นไฮกาว
ไม่เจอกูเฉยเลยมันเจอ
อ่ะเดี๋ยวไปช่วยเองเดี๋ยวไปช่วยเอง
โอเคโอเคโอเคผมปัดต่อ
มาเปล่ามาเปล่าพีระมิดมาได้นะอ๋ออ๋อไปไหนไม่รู้
ตอนจุกมองหลังเลยนะว่าเขาไล่อยู่หรือเปล่า
เออเออมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว
บอส เด็กส่งพิซซ่ากำลังไปส่งของรอแป๊บนึง
โอ้
เด็กส่งพิซซ่า
ขาสั้น ไอ้หนึ่งเด็กส่งพิซซ่ากำลังไปส่งของเพื่อน
ไอ้นิ้วกูนิ้วกูเกร็งมาก
ไง ลูกค้ารอนะคุณลูกค้าค้าครับ
เออ
ไปแล้วมันกลับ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 
ค้าลูกค้าวิ่งครับลูก
คุณลูกค้าพี่ก็คุณลูกค้าจี้
ค้าวิ่งลูกค้า อย่ากลับมาอย่ากลับมา
เออ
เห็นไหม
ไป ไป
รอดมันอยู่ไหม
ไปกูหันหลังก็ได้
ปั่นอยู่ไฮเก้าก็เสร็จแล้วเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบ
โอ้ย
ครับผม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืมอืมอืม
มึงเจอกูไอเด็กเชี่ยดิ
กูวิ่งกูวิ่งเร็วมากตามกูไม่ทันหรอกไอ้เด็กเหี้ย
โอ้ยโอ้ยไอเพียดับไอเพียดับโอ้ย
ประตูอยู่ไหนวะเอ้ยประตูอยู่ใกล้กันเลยอยู่ใกล้โคตรประตูอ่ะสองวานอ่ะ
ผมเปิดอยู่ใกล้กับปราสาทที่อยู่
เฮ้ยมันตามกูมันตามกูเปิดไปเปิดไป
ได้เลยเดี๋ยวไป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 มันไล่มดมันไล่มดมันไล่มดแล้ว
เปิดเลย กูรอไว้ให้กูรอไว้ให้กูรอไว้ให้
พี่ว่าเร็วๆพี่เร็วๆ
แบบนี้จะต้องไม่มีคนตายไปหมด
อี
อืม
ไม่ละพี่มอด
โอเคเก้าเก้าครับบานนี้มาได้เลยนะ
ยื้อไว้อยู่ยื้อไว้ให้อยู่
ประตูสองบาทเก้าเก้าหมดเลยจ้ะ
รอมอสตอนนี้
อยู่ไหนวะ
ไม่อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมเล่นเลยเล่นเลยเปิดเลยเปิดเลย
กูอยู่ที่เอ่อ
เปิดเลยเอาเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
เปิดเลยเปิดเลย
ประตูอยู่ไหนวะ
เนี่ยที่ที่มึงช่วยกูตอนแรกที่กูโดนกรงขังอ่ะ
มาเร็วมาเร็วอ่ะมาทางนี้มาทางนี้มาอีกทางนึงพี่เปิดตู้โอ้โห
ชิบหายแล้วฝั่งนู้นเลยเหรอ
กูเหยียบอะไรวะ
โอ้เดี๋ยวตันไม่ใช่โนมันไม่ใช่โนมัน
เนี่ยที่มึงอยู่กับที่มึงช่วยกูที่กรงขังเนี่ยมอสกูอยู่ตรงนี้ เลย
เปิดได้หมดเลยก็ได้
น่าจำได้
เอ้ยกูอยู่อีกบานหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวไปช่วยน้องอัดก่อนน้องอัดตายยัง
ยังพี่ยังยังเฟสแรกเฟสแรก
โอเคเดี๋ยวไปช่วยเลย
นี่ว่ากูโดนแขวนแล้ว
อะไรนะ
อามแล้วโทเทมมันอยู่ตรงไหนนะหายังไม่เจอเลย
อยู่แถวปราสาทอยู่แถวปราสาทเลยเพื่อน
ครับไอ้ยม ถามเบิ่งเจ้า
เดี๋ยวกูฮิวตัวเองก่อนนะ
ฮ่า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 อย่าไปฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวน้องเอานะแป๊บนึงนะขอให้
มันโซนอะ ไอ้เคียนี่มึงมึงจะเอาจากกูไม่ได้นะเพื่อน
สามคนนี้ลุมช่วยแล้วเดี๋ยวมาที่ประตูที่พี่อยู่นี่
จะไปผมเห็นแล้วเห็นตำแหน่งพี่ละ
โอเค มา พร้อมช่วยน้องอัดมาเลย
ยังฮิวไม่เสร็จเลยแป๊บนึง
อย่ามาเล่น
ไม่ได้ผมไม่ได้ผมอุ้ยสตันสตันมากไปพี่ไปทางหลังไม่เป็นไร ไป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  เอาไปแล้ว
โอ้ย
ฮ่า
พี่ไป
วิ่งแล้วพี่บอสผมไปแล้วพี่บอส
แทงหลังอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวจะได้ช่วยกระทันหัน
เออมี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 ทางหลังมีทางหลัง
ทางหลังกระเชียร์เลยไปพี่
ฮ่าฮ่าอย่ามาแถวนี้จะไปใกล้ๆฮ่าไปใกล้ๆอย่าไป
เออ
อามมึงเชื่อมั่นในกูเปล่า
กูจะว่าเดี๋ยวพวกพวกเราพวกเราคือปีที่แข็งแกร่งที่สุด
เออ ไปเลยอ้า
แทงหลังไม่แทงหลังผมแค่มันอุ้มไม่แทงหลัง
ไปละ
อุ้มกู อุ้มกูสิ
เนอะ
อุ้มกู อุ้มกูอ้าวโมลิเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
เอาโม
ฮาโมลีอา
ไอเกมตี
ไม
เกมลิก่เกมลิก
เลย
เกมลิก
ไม่อะ
ไม่นะ
ไม่
ไม่นะพี่
แทงหลังเอาฟักเลยใช่
เย้ยแล้วมันไล่กูต่อเลย
เอาเอาฮิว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 น้องอัดฮิวให้พี่
เออ ไม่นะ
มันมามันมาน้องอัดออกเลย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 มอนมาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
ไปพาหลังกูเลยฉัน
ว้าพี่บอส พี่บอส
ลมเลยเหี้ย
ลมดังยืนเด้อ
ทำไมอาร์มโดนโมลี่อ่ะ มันเอาโมลี่มาหรือว่าโมลี่ของ
เพราะไม่ใช่เพราะว่าเราอ่ะไปตอนเราไปช่วยน้องอ่านอะเราไปเหยียบเหยียบหนึ่งมัน
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
โอ้แรงแปดแล้วจี้สุดค่อย ไปครับทุกคน
เหี้ย เมื่อกี้แบบมันมันหันมามองกูแบบ